กระบวนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้ฝึกทักษะให้นักเรียนใช้กระบวนการกลุ่ม ในการวางแผนนำทักษะชีวิตมาเป็นการสร้างอาชีพ นักเรียนได้ตัดสินใจในการเลือกสินค้าที่ตนเองถนัดและสามารถหาได้ในชุมชน และมาวางแผนการตลาด รวมทั้งการตั้งชื่อ และวางแผนการขาย การตั้งราคา ต้นทุนผลผลิต เพื่อที่จะทดสอบนำสู่ท้องตลาด เมื่อวางแผนการจัดกิจกรรม และวางแผนต้นทุนผลผลิตแล้ว นักเรียนก็ได้รวบรวมเงินในการสร้างอาชีพ ส่วนแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มชายและกลุ่มหญิง เพื่อที่จะฝึกทักษะขายทุกวันอังคาร โดยการแบ่งหน้าที่กันและลงมือการปฏิบัติจริง นอกจากทักษะด้านการสร้างอาชีพแล้ว ยังบูรณาการสู่การงานอาชีพอีกอย่างนั่นก็คือใช้ทักษะของการสังเกต พัฒนาการเพื่อแก้ปัญหาในการปลูกผักลงในถุงดำ ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้นักเรียนได้หัดสังเกตว่าการเจริญเติบโตของพืชนั้นเป็นอย่างไร รวมทั้งได้บันทึกผลและสังเกตตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ รวมทั้งการแก้ปัญหา แยกแยะ และค้นหาร่วมกัน โดยสิ่งเหล่านี้จะปลูกฝังและบูรณาการภายใต้คุณธรรม เนื่องจากในการปลูกผักนั้นนักเรียนจะได้ร่วมกันและร่วมมือในการวางแผนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในกระบวนการอื่นๆ นักเรียนก็จะใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้นำไปสู่การปฏิบัติ โดยการใช้คำถาม ตอบคำถาม และฝึกการแก้ปัญหา การวางแผน การแบ่งสิ่งของ หรือการจัดเอกสารต่างๆในชั้นเรียน โดยใช้ทักษะและความรู้รอบด้านที่ได้เรียนรู้มาบูรณาการ เพื่อฝึกทักษะให้นักเรียนได้รู้จักคิดและแก้ปัญหา รวมทั้งการทำงานเป็นทีม ที่สามารถบูรณาการมองเห็นปัญหา และวางแผนปัญหาไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะหรืองานอื่น ๆ ที่ตัวเองรับผิดชอบ ทำให้นักเรียนได้มีทักษะในการแก้ปัญหาและป้องกัน รวมทั้งความรักความสามัคคี และสามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคม และสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน